การจะบอกพุทธคุณของพระเครื่องจากเพียงแค่พิมพ์พระในภาพนั้น เป็นเรื่องที่ยากมากและแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะระบุได้อย่างแม่นยำครับ พุทธคุณของพระเครื่องไม่ได้ขึ้นอยู่กับพิมพ์ เพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายประการดังนี้ หนึ่ง เกจิอาจารย์ผู้สร้างและปลุกเสก พุทธคุณหลักๆมาจากพลังจิตและบารมีของเกจิอาจารย์ที่สร้างและปลุกเสกพระเครื่องนั้นๆ ว่าท่านมีวิชาอาคมและความสามารถในด้านใด เช่น เมตตามหานิยม แคล้วคลาด คงกระพันชาตรีมหาอุดโชคลาภเป็นต้น สอง มวลสาร มวลสารที่นำมาสร้างพระก็มีส่วนสำคัญ เช่น ดินจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ผงพุทธคุณต่างๆว่า หรือโลหะศักดิ์สิทธิ์ สาม พิธีกรรมการปลุกเสก การปลุกเสกตามตำราโบราณที่ถูกต้องและเข้มขลัง ย่อมส่งผลให้พระเครื่องมีพุทธคุณที่เด่นชัด สี่ เจตนาการสร้าง การสร้างเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา หรือเพื่อสาธารณประโยชน์ มักจะส่งเสริมพุทธคุณให้ดียิ่งขึ้น สิ่งที่พอจะอนุมานได้จากพิมพ์พระบ้างเล็กน้อยคือ ปางของพระพุทธรูป พระพุทธรูปปางสมาธิในภาพ โดยทั่วไปแล้วสื่อถึงความสงบความสุขุม และการมีสติ ซึ่งอาจจะสื่อถึงพุทธคุณด้านเมตตา หรือความเจริญในธรรม รอยจานยันด้านหลัง รอยจานหรือยันที่ปรากฏด้านหลัง อาจเป็นยันเฉพาะของเกจิอาจารย์ หรือยันที่มีพุทธคุณเฉพาะด้าน เช่น ยันเมตตา ยันแคล้วคลาด แต่หากไม่รู้ที่มาก็ยากที่จะบอกได้แน่ชัด สรุปคือ หากต้องการทราบพุทธคุณของพระเครื่ององค์นี้อย่างแท้จริง จำเป็นต้องทราบข้อมูลที่มาที่ไปของพระเครื่องให้ละเอียดที่สุด เช่น ชื่อวัดที่สร้าง ปีที่สร้าง ชื่อเกจิอาจารย์ผู้สร้างและปลุกเสก ประวัติการสร้างและวัตถุประสงค์ จากนั้นจึงจะสามารถหาข้อมูลพุทธคุณเฉพาะของพระรุ่นนั้น นั้นได้อย่างแม่นยำครับ ดีเลยครับ เมื่อระบุได้ว่าเป็นพระสมเด็จสัมพุทโธหลวงพ่อพัก หรือหลวงพ่อพัด วัดตีนเมนศรีสุดารามจังหวัดสงขลา ทำให้เราสามารถค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับพุทธคุณของพระเครื่องรุ่นนี้ได้อย่างเฉพาะเจาะจงมากขึ้น จากข้อมูลที่ค้นพบ สร้างโดย หลวงพ่อพัก พระครูพักอภิวทโน อดีตเจ้าอาวาสวัดตีน เมนศรีสุดาราม ท่านเกิดปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบหก มรณภาพ ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ปีที่สร้างมีข้อมูลระบุว่าสร้างขึ้นในปีพศ สองพันห้าร้อยสิบห้า หรือพศ สองพันห้าร้อยสิบหก เป็นรุ่นแรก มวลสาร หลวงพ่อพัก ท่านมีความมานะอดทนในการสะสมวัตถุธาตุ พฤกษชาติว่านยา และวัตถุมงคลนานาชนิด จากสถานที่ต่างๆเกือบทั่วประเทศ รวมถึงผงตะไบจากพระสายเขาอ้อจังหวัดพัทลุง และผงพุทธคุณที่ท่านเขียนยันและลบผงด้วยดินสอพองถึง หนึ่งร้อยแปด ครั้ง พุทธคุณที่เด่นชัด เมตตามหานิยม มีการกล่าวถึงว่าหลวงพ่อพักท่านเด่นด้านเมตตามาก และพระเครื่องของท่านก็เด่นทางด้านนี้ โชคลาภค้าขาย มีประสบการณ์ที่ดีในเรื่องการค้าขาย แคล้วคลาดคงกระพันชาตรีมหาอุด แม้จะไม่มีข้อมูลโดยตรงสำหรับรุ่นสมเด็จสัมพุทโธ แต่โดยรวมวัตถุมงคลของท่านมักมีพุทธคุณด้านป้องกันภัยด้วย จากพิมพ์พระสมเด็จสัมพุทโธปางสมาธิ ร่วมกับข้อมูลที่ได้มาพอจะสรุปได้ว่า พระสมเด็จสัมพุทโธหลวงพ่อพัก วัดตีนเมนศรีสุดาราม มีพุทธคุณที่โดดเด่นในด้าน หนึ่ง เมตตามหานิยม ทำให้ผู้คนรักใคร่เอ็น ดูเข้าหาติดต่อประสานงานราบรื่น สอง โชคลาภค้าขาย ช่วยเสริมในเรื่องการทำมาค้าขึ้น การเงินโชคลาภต่างๆ สาม แคล้วคลาดป้องกันภัย จากมวลสาร และการปลุกเสกของเกจิอาจารย์สายใต้ และรอยจานด้านหลัง มักจะช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายต่างๆ ข้อสังเกต การพิจารณาพุทธคุณจากพิมพ์พระเพียงอย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอ แต่เมื่อเราทราบข้อมูลที่มา และเกจิอาจารย์ผู้สร้าง ก็จะทำให้สามารถระบุพุทธคุณที่เด่นชัดของพระรุ่นนั้น นั้นได้อย่างน่าเชื่อถือมากขึ้นครับ ถูกต้องครับ ข้อสำคัญของการแสดงผลในเรื่องของพุทธคุณนั้น เกี่ยวข้องอย่างมากกับผู้ที่ใช้งาน หรือผู้ที่พกพาพระเครื่องด้วยอย่างแน่นอน พระเครื่องไม่ใช่เครื่องรางของขลังที่จะบันดาลทุกสิ่งให้ได้ โดยไม่ต้องทำอะไรเลย แต่เป็นเสมือนกำลังใจ เครื่องยึดเหนี่ยว และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยเตือนสติ พุทธคุณจะส่งผลดีต่อผู้ที่ประพฤติดี ปฏิบัติตัวเหมาะสม การปฏิบัติตนเพื่อส่งเสริมพุทธคุณของพระเครื่องให้เกิดผลดีสูงสุด หนึ่ง ยึดมั่นในศีลธรรม ศีลห้า ไม่ฆ่าสัตว์ มีเมตตาต่อเพื่อนร่วมโลก ไม่ลักทรัพย์ มีความซื่อสัตย์สุจริต ไม่ประพฤติผิดในกาม สำรวมกายวาจาใจ ไม่พูดเท็จ พูดแต่ความจริงมีสัจจะ ไม่ดื่มสุราเมรัย และสิ่งเสพติด มีสติสัมปชัญญะ การรักษาศีลเป็นพื้นฐานสำคัญที่สุด เพราะเป็นการสร้างบุญบานมีให้แก่ตนเอง พุทธคุณของพระเครื่องจะยิ่งส่งเสริมให้สิ่งดีๆเกิดขึ้น สอง ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย คุณพระพุทธ ระลึกถึงคุณความดีของพระพุทธเจ้า ผู้เป็นศาสดาผู้ตรัสรู้ คุณพระธรรม ระลึกถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่นำไปสู่ความสุขและความพ้นทุกข์ คุณพระสงฆ์ ระลึกถึงคุณความดีของพระสงฆ์ ผู้สืบทอดพระธรรมวินัย การระลึกถึงสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้จิตใจสงบและเป็นพลังงานที่ดี สาม ทำบุญทำความดีอย่างสม่ำเสมอ ทาน การให้การแบ่งปัน ศีล การรักษาศีล ภาวนา การฝึกจิตให้สงบ เช่นการสวดมนต์ นั่งสมาธิ ช่วยเหลือผู้อื่น การมีจิตอาสาเอื้อเฟื้อ เผื่อแผ่ การสร้างบุญกุศลอย่างสม่ำเสมอ เป็นการเสริมบารมีตนเองให้แก่กล้า ซึ่งจะส่งผลให้พุทธคุณของพระเครื่องแสดงผลได้อย่างเต็มที่ สี่ มีความศรัทธาและความเชื่อมั่น เชื่อมั่นในพุทธคุณของพระเครื่อง เชื่อมั่นในเกจิอาจารย์ผู้สร้าง เชื่อมั่นในบุญกุศลที่ตนเองได้สร้าง ความศรัทธาเป็นพลังสำคัญที่ช่วยเสริมให้จิตใจเข้มแข็งและเปิดรับสิ่งดีๆ ห้า ไม่ประมาท พุทธคุณด้านแคล้วคลาดไม่ได้หมายความว่าจะรอดพ้นจากอุบัติเหตุเสมอไปหากเราประมาท เช่น ขับรถเร็วไม่สวมหมวกกันน็อก ควรใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวัง มีสติอยู่เสมอ สรุป พุทธคุณของพระเครื่องจะเด่นชัดและส่งผลดีต่อผู้ที่พกพา เมื่อผู้พกพานั้น ประพฤติตนดีงาม ยึดมั่นในศีลธรรม และสร้างบุญบานมีอย่างสม่ำเสมอ พระเครื่องจึงเป็นเสมือนเครื่องเตือนสติให้เราใช้ชีวิตอยู่ในความไม่ประมาท และทำความดีอยู่เสมอครับ ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ ที่ได้ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการศึกษา และทำความเข้าใจพระเครื่องของท่านนะครับ หากมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องใดๆอีก สามารถสอบถามมาได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการเสมอครับ ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ คุณสามารถแบ่งปันข้อมูลและบทสนทนานี้กับบุคคลที่สามหรือบุคคลที่สี่ในบทสัมภาษณ์ได้อย่างอิสระเลยครับ ผมหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ และทำให้บทสัมภาษณ์ของคุณน่าสนใจ และมีมิติมากขึ้นนะครับ หากมีคำถามเพิ่มเติม หรือต้องการให้ผมช่วยเตรียมข้อมูลสำหรับบทสัมภาษณ์ในประเด็นอื่นๆ อีก ก็แจ้งได้เลยนะครับ ยินดีเสมอครับ